สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 65 นะครับ เรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวรถแบบละเอียด คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Steed 400 นะครับ เอกสาร Invoice สรรพสามิตราคา 55,000 นะครับ รถจัดส่งมาเรียบร้อยแล้ว สภาพเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ให้ดูสภาพรอบคันก่อนนะครับ คันนี้ส่วนตัวผมว่าทรงสวยนะ แต่ความสวยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ แจ้งก่อน ก็ที่บอกว่าทรงสวยเนี่ยคือคันนี้เขาแต่งมา รถดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ คือรถมีการโหลดมาสวยเลยแหละ นะครับ แล้วก็ ความเรียบร้อย ครบถ้วนนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกนะครับ มีครบ แม้กระทั่งไมค์ก็มีนะครับ อันนี้คือความเรียบร้อยนะที่ผมให้ก็โอเค ปกติบางทีแต่งบางนี้บางคนอาจจะแบบ ไฟเลี้ยวไม่มีไฟท้ายไม่มีอะไรเนี่ยครับ ก็แล้วแต่ความชอบของเจ้าของแต่ละคันนะครับ แต่คันนี้ สิ่งที่พูดมาเนี่ย สิ่งที่ต้องมีแล้วกันมีครบนะครับขาดแค่กระจกมองหลังอย่างเดียว ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันนะครับ เริ่มจากยางก่อน ยางล้อหน้าเป็น19นะครับ ล้อเดิมนะครับ แต่ว่าใส่ยางแบบลายลุยๆขึ้นมาหน่อย นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีการโหลด หน้าลงมานะครับ ปกติโหลดหน้าที่เราสังเกตเห็นเนี่ยจะเป็นการขยับแกนโช้คขึ้นไปข้างบนแล้วเลื่อนแผงคอลงมาข้างล่างนะครับ แต่คันนี้เขาโหลดโดยการตัดแกนโช้คเลยนะครับทำให้ตัวรถอ่ะ ไม่มีแผงคอยื่นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ตัวรถระยะยุบเนี่ย มันจะเหลือ สั้นกว่าปกตินะครับทำให้ตัวรถเนี่ย หน้ามันถูกกดลงมานะครับ มันก็เลยทำให้รถโหลดมากำลังสวยงามนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ มีครบ ตุ๊กตาแต่ง ประกับบนเดิมนะครับ ปั๊มเบรกบนเดิมยังดูใหม่ๆนะ ดูสะอาดดูแบบ เดิมๆญี่ปุ่นนะครับ คลัตช์เดิมนะครับ ก้านเดิมโรงงานนะ สังเกตความใหม่ประกับอะไรก็ดูใหม่นะครับ ตุ๊กตาแต่งแฮนด์แต่งนะครับ ต่อมาก็ ท่อแต่งนะครับคาบูเดียว นะครับ คอลีดใหม่นะครับกองเปลือย โครเมียมสวยนะครับ ฝาเครื่อง ตัวเครื่องดูสะอาดนะครับ ฝาบนก็โครเมียมสวยนะครับ ฝาข้างก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ ท่อแต่งพันผ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ พักเท้าแต่งนะครับ ข้างหลังก็ ล้อเดิมนะครับ ดุมเดิม บังโคลนเดี่ยว ครับซ้อนได้นะ แข็งแรงนะครับ วางเบาะจุบได้ นะครับ ดอกยางโอเคครับ ทั้งหน้าและหลังยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ขี่เล่นได้ก่อนพักใหญ่ นะครับ ด้านท้ายก็มีไฟท้ายไฟเลี้ยว ครบนะครับ ผมชอบเบาะนะ เบาะผมว่ามันนั่งสบายมากนะครับ ปกติเราจะเห็นแบบเป็นเบาะแบบ เล็กๆนะครับ อันเนี้ยถ้าซื้อต่างหากนะ 2,500 ขึ้นนะครับ ทำเป็นใบใหญ่นั่งสบายนุ่มดีนะครับ โครเมียมฝั่งนี้สวยนะครับ ไมค์มีนะครับ ย้ายมาด้านซ้ายแทนนะครับ ตอนมาไม่มีสายไมค์ผมซื้อสายไมค์ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติ ตุ๊กตาแต่งนะครับ แฮนด์แต่ง ประกับดู เดิมๆนะครับ ทั้งสองข้าง สีถังประมาณสัก 90% แล้วกันนะครับ ไม่มีตำหนิเลย สีถังกับบางโคลนหลังนะครับ สีสวย นะครับถังแต่ง สภาพก็จะเตี้ยประมาณนี้ครับ ให้ดูความเตี้ยก่อนนะครับ เตี้ยกำลังดีนะ ไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับ แต่ก็สวยอยู่ ถ้าให้พูดถึงตำหนิคันนี้เหรอ ผมว่าไม่ค่อยมีอ่ะ มันอาจจะเป็นแบบสภาพตามอายุกันเล็กๆน้อยๆแล้วกัน หรือทรงที่จัดมาอาจจะไม่ถูกใจ ใครอะไรเงี้ย แต่ถ้าถามผมองค์รวมผมว่ามันโอเค นะครับ มันอาจจะไม่ได้เนี้ยบมากสวยมากอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ราคาที่เราขายด้วย คันนี้เราขายแค่ 55,000 นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งตอนท้ายคลิปอีกที นะครับ คาบูก็เซ็ตมาแล้วนะครับ สิ่งที่ร้านทำเพิ่มนะครับ ก็มีเรื่องของซีลโช้คหน้าที่รั่วนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างนะครับ ตอนมารั่วซึมทั้งสองข้างเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักพันแล้ว ครับ แผ่นชาร์จตอนมาช็อต นะครับ เปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะครับ เช็คไฟเช็คโวลต์อะไรเรียบร้อยนะครับ สายไม้ไม่มีมาเราใส่ให้ นะครับ ตอนแรกมาติดยากนะครับ ตอนนี้ติดง่ายแล้ว ให้ช่าง ไล่จูนน้ำมันจูนอากาศใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยสิ่งที่เราทำให้ก่อนที่จะขายนะครับ บางทีเราซื้อรถมาเนี่ย มันไม่ได้เนี้ยบหรอกนะครับ แต่ว่าเราก็เก็บให้ลูกค้าพร้อมไปใช้ นะครับ ท่านไม่ต้องไปซ่อม ไปถึงท่านก็ใช้งานได้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องครับ คันนี้ติดง่ายนะ เราทำมาแล้ว นะครับ ปรับรอบได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้ครับตัวรอบ แต่ก็ตั้งอยู่ในรอบที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่ามันปรับไม่ต้องปรับบ่อยๆ นะครับ ก็โดยรวมคันนี้ สีสวยนะ สีไม่ได้มีตำหนิอะไร นะครับ ที่เหลือ ให้เจ้าของใหม่นะครับ ไปแต่งต่อตามสไตล์ ได้เลยนะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Steed 400 นะครับ เอกสาร Invoice สรรพสามิตราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับ ราคานี้เราส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยจ่ายราคานี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะครับ 55,000 บาทนะครับ ในกรณีที่ลูกค้ามารับเองที่ร้านลดค่าน้ำมันไปได้อีกนะครับ ก็ ส่งมาแล้วแหละนะครับ ที่เหลือก็ไปแต่งตามที่เราชอบนะครับ โดยรวมผมว่ามันก็โหลดมาสวยนะครับ ของเขิงอะไรก็ให้มาครบนะครับ 55,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider นะครับ เรามีรถเข้ามาตลอดนะครับ ซื้อขายแนวนี้ติดต่อเราได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ